ก่อนดูรายการคุยแซ่บShow
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอมี่ กลิ่นประทุมนักแสดงสาวสวยที่วันนี้ขอควงน้องชายสุดที่รักเจเจ เจตและว่าที่น้องสะใภ้แพร เอมเมอรี่มาเผยถึงโมเมนต์ที่เจเจเพิ่งคุกเข่าขอเอมเมอรี่แต่งงานบอกเลยว่าเอมี่จัดแจงให้ทุกอย่างเลยจ้าพร้อมเปิดเผยถึงเส้นทางความรักเจเจและแพรกว่า9 ปีที่รักครั้งนี้พี่สาวเอมี่เป็นคนจัดให้ oh my god และมาเปิดเผยความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้ที่เอมี่ประกาศเซ็นพินัยกรรมยกสมบัติทุกสิ่งให้น้องชายเจเจทั้งหมดเรียบร้อยแล้วจ้าคุณพระเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นวันนี้ขอต้อนรับเอมี่เจเจกลิ่นประทุมและแพร เอมเมอรี่
คุยแซ่บShowยินดีต้อนรับเอมี่เจเจและน้องแพรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยแซ่บShowต้องบอกคุณผู้ชมนี้ก่อนนะครับว่าเอมี่เนี่ยคนทั้งประเทศรู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ
เจเจเนี่ยคือน้องชายแท้ๆ
ค่ะ
ของเอมี่เลยนะเจเจห่างกัน3
ค่ะ
ปี
ค่ะ
แพรคือเพื่อนเอมี่
ใช่ค่ะ
เพื่อนสมัยไหน
เพื่อนแบบเราเคยเล่นละครด้วยกัน
เล่นละคร
แบบเป็น10 ปี10 กว่าปีแล้ว
ใช่ใช
แต่แพรเนี่
ค่ะ
่
ยเป็นหนึ่งในเพื่อนรักของเรา
ใช่ ตอนที่แต่งงานก็เป็นเพื่อนเจ้าสาว
เพื่อนเจ้าสาว
ก็เลยเคลมน้องชาย
อ่า
ยังแพรเนี่ย
เลย
อย่าเพิ่งเข้าไคลแม็กซ์เดี๋ยวก่อน
แพรเนี่ยห่างกับเอมี่4 ปี
ค่ะ
ค่ะ
เรียกพี่เอมี่ไหม
เรียกเราเรียกพี่เรียกพี่เอ
เออ
และอะไรต่อ
มี่แล้วก็พี่เอมี่แล้วก็ค่อยต่อด้วยเอ้ยมึงอย่างเงี้ย
มึง
เขาจะเคารพก่อน
แล้วคือเราสนิทกันเหมือนเพื่อน
เหรอ 4 ปีนี้สามารถเราเรียกกันได้แล้วต่อด้วยมึงได้ใช่ป่ะถ้าอย่างนั้นพวกเราสามารถเรียกพี่พีเคว่า
ได้ได้ เออ
พี่พีเค
ว่าไงครับ
มึ
มือ
ง ได้ไหมคะ
พี่ว่าเราทำรายการนี้มานานมากแล้วนะ เจเจเล่าพี่ฟังหน่อยโมเมนต์ขอแต่งอันดับแรกเลยคือที่ไหน
ที่กระบี่ครับตอนที่ไป
ที่เกาะบนเกาะหนึ่งในกระบี่
ใช่ครับตรงไร่เลครับ
ตรงไร่เลตรงนี้พื้นที่นี้ใครจัดให้
เป็นพี่เอมี่ครับเป็นคน
พี่เอมี่จัดให้
จัดหมดเลยเอมี่จัดแจงทุกอย่าง
organize ใช่ครับ ใช่
เล่า
ประหนึ่ง
ใช่ใช่
บรรยากาศในวันนั้นเอามุมมองผู้ชายก่อนบรรยากาศในวันนั้นเป็นยังไง
เป็นงานตัวเอง
จริงๆก่อนที่จะมาจัดอะผมก็แค่บอกพี่มี่ว่าแบบอยากได้ moment แบบริมทะเลแบบชอบชอบสบายๆพอ moment วันนั้นจริงๆออกมาค่อนข้างแบบ perfect ทุกอย่างที่ชอบแล้วครับ
ตอนที่ขอกี่โมง
ตอนประมาณ5 โมง6 โมงประมาณเนี้ยครับ
โต๊ะที่จัดให้ก็เหมือนกับดินเนอร์
อืม
ใช่ครับใช่
บอกเขาว่าเรามานั่งกินดินเนอร์กัน
ใช่ใช่ครับ
แพรตอนนั้นรู้ไหมว่ามีแก๊งเพื่อนมาเยอะขนาดนั้น
ไม่รู้แบบไม่รู้เลยเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะนึกถึงเลยว่ามีคนอื่นมาด้วยเพราะว่าเราคุยกันไว้ว่าเออเป็นทริปที่เราแบบอยากไปเที่ยวกันสองคนไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตอนแรกมีคือมีแค่2 คน
ใช่ใช่
แต่เห็นว่าปกติแล้วอะคือจริงๆเจเจอยากขอมานานแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ประมาณนานแค่ไหนแล้วที่อยากขอ
โหตั้งแต่ตอนก่อนปีใหม่เนาะ เพราะว่าจะปรึกษาพี่มี่อยู่ครับตั้งแต่ตอนปีใหม่
แต่ว่า ค่ะ แล้วแต่ว่ายังเหมือนแบบ ยังว่างไม่ตรงกันยังไม่สามารถนัดแนะได้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็แบบขอทั้งทีก็แบบอยากจะออกให้มันออกมาแบบดี
อือหือ
ดีที่แบบที่เราอยากได้อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบอดทนรอไปเรื่อยๆแต่จริงๆตอนแรกอดทนไม่ได้แล้วบอกพี่มี่ว่าแบบว่าเอ้ยขอเลยได้ไหมจะได้แบบรีบรีบขอเพราะว่าแพ้เขาก็จะเริ่มถามแบบเย็บเย็บนิดหน่อย
ค่ะ
เหมือน
ถามว่าอะไรแพรถามว่าอะไร
ไม่คือเหมือนกับว่าคือจริงๆแล้วเวลาเราสองคนอยู่ด้วยกันมันก็จะไม่เคยมีอะไรที่แบบเป็นความลับระหว่างกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนประมาณว่าเราก็เซอร์ไพรส์นิดนึงว่าเฮ้ยนี่เธอแบบคิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเหรอแล้วฉันไม่เคยแบบรู้เรื่องอะไรเลยอะไรแบบเนี้ยแต่เหมือนแบบ
อ่า อืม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 
เหมือนเจเขาก็บอกว่าเหมือนเราแบบ ได้ยินบางทีคนอื่นแบบหลุดมาเวลาอยู่ใกล้ๆกันเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งคนวางแผนคือคนนี้ ยังไงบ้างคะ
ใช่
เออแม่งานเล่าสิ
ก็คือแบบเจเจเขาก็จะพูดว่าแบบเขาจะอยากแต่งแล้วนะอะไรเงี้ยมี่ก็ถามเขาก็พูดว่าเขาอยากจะไปขอที่ทะเล
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าไปนี่สิไปนี่ไหมอะไรก็เราก็จะเสนอสถานที่พอเขาเลือกสถานที่เราก็เริ่มละ ดิวโรงแรมดิวว่าต้องมุมนี้
ตอนนั้นดีลกี่ห้อง
ก็ตอนแรกก็แค่ห้องเดียวแล้วนางบอกว่าแบบเอออยากให้มี่ไปด้วยมี่ก็บอกโอเคเดี๋ยวจะไปแอบแบบสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าแต่ก็อยากให้เพื่อนคนนี้ไปเพื่อนคนนั้นเขาก็
อืม
อ่า
เริ่มแบบขยายมากขึ้น
เป็นทั้งหมดกี่ห้อง
อืม
เป็นทั้งหมด6ห้องมี13 คน13 คน
3 คน
13 ห้อง
แต่เอมมี่วางแผนจัดแจงงานแต่งงานให้น้องชายแต่ก็แอบตีกันกับคุณซีด้วย ทำไมอ่ะ
ก็ ไม่เชิงตีหรอกคือพี่ซีเขาก็จะเป็นคนแบบคือเจเจเขาจะไปขอแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็อยากจะให้พี่ซีกับพี่มี่อยู่ใน moment นั้น
อ่า
แต่พี่ซีเขาก็จะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบไม่เป็นไร
อื
ก็ไปกันเองเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะ
ม
อืม
ต้องจัดคิวพี่ซีด้วยแล้วก็จัดคิวเขาไปด้วย
อืม
คิวโรงแรม
คิวตัวเองด้วย
เออ
เพราะว่ามัน high season อีกโรงแรมด้วยแล้วก็แบบเพื่อนๆด้วย
เออ
flight บินแบบมันหลายๆอย่างมาก
เออ
หนิงยังไม่หมดแค่นั้นแหวนแต่งงาน
อะไรเงี้ย
จัดการให้ด้วย
จัดการหมดทุกอย่าง
ก็ ไม่ก็ด้วยคืออาจจะแบบเจเขามีอะไรเขาก็จะก็คือคุยกันแทบจะทุกเรื่องก็แบบถ้าไม่ใช่มี่พาไปเขาก็จะต้องไปกับแพรถ้าไม่มีแพร
อ่า ใช่ครับ
อ่า
มันก็ต้องเป็นมี่
เดี๋ยวแล้วแหวนที่ใส่นี่คือแหวนนี้เลยป่ะ
ใช
แหวนอัน
ขนาด่นิ้วล่ะ
ใช่ครับ
แล้วรู้ได้ไงว่าขนาดนิ้วเท่าไหร่
ขนาดอ่ะ
เท่ากัน
เท่ากันนิ้วเท่ากันพอดี
เท่ากันครับ
ชุด
แบบพอดี
นิ้วเท่า
พอดี
เป๊ะ
กัน
รองเท้าไซส์แบบไซส์ทุกอย่างคือเหมือนกันหมด
เลย ทุกอย่างเท่ากันหมด
คือแหวนเคยลองใส่ด้วยกันแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ก็แต่คือไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่คิดว่าประมาณนี้ก็เผื่อ
อืม
แล้วพอดีไหมแพรพอดี
ไว้ พอดี
พอดีค่ะ
พอดี
ไหม
แบบพอดีม
เป๊ะ
ใครยกนิ้วให้ทางบ้านดูหน่อย
ากก็พอดีมากเลยแบบน่ารัก
แล้วอย่างเงี้ยเรามีการวิดีโอคอลกับน้องชายเราไหมว่าแหวนอะจะเอาแบบนี้แบบนี้
แต่ว่าค่ะ ไม่ใช่เจเจไปด้วยคือเจเจน่ะเป็นคนเลือกคือแค่
ออกไปด้วยโอเค
อ่
ไปเป็นเพื่อนไป
ตอนแรกนึกว่าเข้าใจ
า
ช่วย
พี่สาวจัดแจงให้หมด
อ๋อ
no no no
เลย
ไม่
เจเจเขาแบบไปเลือกว่าเขาอยากได้แบบนี้แบบ
ไปเลือกแต่พี่มี่เนี่ยเขาจะเป็น
อ่
นี้
คนที่รู้จักคนเยอะแล้วก็มีร้านที่จะ
า
แล้วก็พาไปตรง
แนะนำพาไปอะไรเงี้
connection
นี้แล้ว
อ่
ยครับ
ก็แบบเหมือนช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคน
า
เดี๋ยวนะ
เคาะ
แต่สิ่งที่หนิงสงสัยอย่างหนึ่งอ่ะพอต้องจัดแจงเรื่อง flight บินแล้วจะต้องบินไปแล้วไปอยู่โรงแรมเดียวกันน่ะแล้วไปกันตั้ง13คน6ห้องไปหลบกันยังไงที่ให้มันไม่เจอกันไม่โป๊ะแตกหรอ
เหนื่อยมากเหนื่อยมากแต่ถามเจเจตลอดเลยว่าแบบตื่นเต้นไหมเครียดไหมมันบอกมันไม่ได้เครียดเรื่องการขอมันเครียดเรื่องว่ากลัวอีเนี่ยแบบเป็นบ้าก่อนเพราะว่าแบบชอบจัดแจงแล้วแบบเหมือนแบบ perfectionist อะแบบต้องแบบแล้วก็แบบกลัวกลัวคนนั้นคนนี้ไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องดู
อ่าใช่ใช่
flight บิน แล้วก็จะต้องมีรถตู้มารับ แล้วก็ไอ้โรงแรมที่เราอยู่นะมันต้องนั่งเรือเข้าไปเที่ยว
อ่า
อืม
เรืออะไรทุกอย่างมันก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
แล้วจัดแจงไงให้ทุกคนไม่เจอ
อืม
ก็เออนั่นน่ะ
กันน่ะ
ไม่
จริงๆ
สนุกมาก
แล้ว
วางแผนกันมาเป็นเดือนครับว่าแบบอยากจะหา
มันแบบ
activity ให้แพรเนี่ยไปอยู่ที่อื่น
อ่าฮะอ๋อใช่
อ่า
ระหว่างที่พี่มีเขาจัดแจงก็เลยพาไปปีนเขา
พาไปปีนเขาซึ่งแล้วที่อื่นคือยังไงคะปีนเขาอยู่ตรงนั้นแต่เรือก็อยู่ตรงนี้
อ่า
คือเราเห็นไหม
ก็คือมองเห็นกันได้เลย
คือเรานึกว่าปีนเขานางก็จะไปปีนที่อื่นเรือผ่านมาก็นั่นคือแพรกับเจเจป่ะวะ
อืม
ก็อยู่
อ๋อ
ได้อยู่ใกล้กันแบบ
ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวนะแล้ววันที่ขอเนี่ยวันที่เห็นในภาพเนี่ยที่คุกเข่า เป็นวันแรกของการไปถึงที่กระบี่เลยป่ะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็สมมติ
มันก็ไม่เหนื่อย
ใช่
ว่าแพรกับเจเจ
มาก
ใช่ใช่ครับ
บินไปถึง8โมงเช้าเราก็บินไปถึง 11 โมง
อืม
อ่ะ
อ่า
แล้วเราก็แบบไปดูร้านอาหารเราก็บอกเจเจว่าระหว่างเนี้ยที่ฉันเพราะว่านี่เอารายการไปถ่ายด้วย ก็ต้องไปดูมุมกล้อง
อืม
อ
เพราะไม่เคยไปื
อ่า
ม
ไม่รู้จะไปแอบกันตรงไหน ก็ไปซ่อนกล้องกันในแบบอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาว่าอย่าเพิ่งมานะ
อืม
แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องและส่วนห้องที่พักเนี่ยจริง ๆ ห้องอ่ะมันจะต้องอยู่ 2 ห้องนอนด้วยกัน
อือหือ
แต่ว่ากลัวพอเช็คอินแล้วเดี๋ยวแพรสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมี2ห้องก็เลยขอโรงแรมให้ไปเช็คอินอีกห้องนึงก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยย้าย
แล้วค่อยย้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ใช
แล้วทำไมจะต้อง
ใช่
่
สองห้อง
มันเป็นห้องแบบเหมือน
เป็นแบบ
เป็นบ้านรวม
family แล้วก็แบบมี
Family พูล
Family
pool เพราะว่า
เขาขอแต่งงานเขาก็จะไม่อยากอยู่กันสองคน
วิลล่า
อ๋อแล้วไปอยู่กับเขาทำไมอะถาม
อย่างนี้หรอ
ก็เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องรักเขาใจเย็น
ไม่ได้ ฉันต้องอยู่ด้วย
น้องรักเขา
ไม่แล้วก็คือบอกว่าเอ้ยต้องขอเวลานี้นะ ต้อง sunset ตรงนี้นะ
อ่า
แล้วต้องให้แพรนั่งฝั่งนี้ เพราะเราอะอยู่ข้างหลัง
อ่า อ๋อจะได้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได
ก็แบบ ใช่ อะไรอย่าง
้
แล้วแพรมีแบบ
เงี้ย
อ่า
ระแคะระคายบ้างไหม
เออแพรสงสัยบ้างไหมอ่ะ
ไม่แล้วคือจริงๆวันแรกที่ไปใช่ปะเจก็พูดตั้งแต่แรกเฮ้ยเดี๋ยวเราไปถึงเราออกไปปีนเขาเลยเราก็แบบอ๋อจะไม่เราจะไม่พักกันสักหน่อยนึงเลยใช่ไหมออกไปถึงปุ๊บปีนเขาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พอไปถึงแล้วก็คือเอ้ยเดี๋ยวเราอยู่ห้องนี้กันก่อนนะห้องเรายังไม่ได้รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราออกไปปีนเขากันก่อน
อืม อืมอืม อืม
แล้วคือในระหว่างวันนั้นนะแพรจำได้เลยแพรแบบเริ่มเขาดูสติไม่อยู่กับตัวมากเขาจะอยู่กับมือถือตลอดเวลาเราก็แบบเอ๊ะทำไมถึงต้องแบบอยู่กับมือถือตลอดเวลาเออคุยงานมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบถามอะไรก็คือไม่รู้เออไม่รู้เหมือนกันเออเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบหงุดหงิดนิดนึงเอ้ยทำไมเธอเป็นแบบ
อืม อืม
เอ๊ะเดี๋ยวสิเรามาเที่ยวด้วยกันทำไมแบบอยู่แต่ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอพระอาทิตย์ตกดินปั๊บปัญหาของเอมี่หมดไปเลยหลังขอแต่งก็คือถึงเวลา
หมดแล้ว
enjoy แล้ว
อ๋อใช่สบายใจ
เราหมดหน้าที่แล้วใช่ไหมแต่ได้ข่าวว่าก่อนที่จะไปออกทริปไปกระบี่เนี่ยเกือบโป๊ะแตกเรื่องชุด
ใช่
อ๋อ
แพรไป
ใช่ใช่ค่ะ
แพรในฐานะที่สามารถใส่เสื้อผ้าด้วยกันได้เลยไปขอยืมชุดแล้วยังไงครับ
ใช่ ก็คือปกติอ่ะพี่เอมี่ก็จะแบบเวลาแพรไปดินเนอร์หรือไปแบบไปทริปอะไรพิเศษพิเศษอ่ะเขาก็จะคอยให้ยืมเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งอันนี้ก็เลยแบบไปเตรียมกับพี่มี่ไว้ว่าแบบว่า
ซึ่ง อ่ะ อ๋อไปเตรียมด้วยอ๋อ
ไปเตรียมไปบอกพี่มี่ว่าแบบเฮ้ยอยากให้แบบ ชุดยังไงให้ภาพออกมาเป็นยังไง
อ๋อ
นางคิด
ละเอียดยิบละเอียดยิบ
แล้วชุดที่อยากได้เป็นยังไง
แบบชุดแบบโทนขาวๆหน่อยครับ
ขอเป็นขาวหมดเลย
เอาแล้วไปทำยังไงให้สามารถที่จะต้องใส่ชุดขาวใน
ใช่ครับ
moment นั้นแล้วไม่โป๊ะแตกอันนี้ยากนะ
ก็คือมี่ก็คือแบบตอนแรกจะเอาหลายสีแบบหลายๆอย่างให้เลือกแล้วแบบแล้วถ้ามันเลือกอันนั้นแล้วจะทำไงดีก็เลยเลือกสีขาวทั้งหมดก็คือมีหลายชุดแต่เป็นขาวหมดเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
นางก็แบบทำไมเป็นสีขาวแบบเอ้า
แล้วพอได้ขาวหมดแล้วรู้ไหมเริ่มแบบ
เออ ได้ขาวหมดเราก็เริ่มเอะใจแล้วเอ๊ะทำไมให้ยืมชุดขาวเพราะว่า
ถ้าไปทะเลมันก็ใส่สีขาวปะ
เออ ว่าแบบทำไมให้ยืมชุดสีขาววะเพราะว่าเป็นปกติเป็นคนซุ่มซ่ามมากกินอะไรนี่คือต้องหกแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใส่แน่นอนชุดขาวไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ้าวมีแต่ชุดขาว ก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
งั้นแสดงว่า
แล้วมีไหมมีเอะใจนิดนึงไหมหรือว่า
ก็มีเอะใจนิดนึง
มีวับวาบใช่ไหม
มีนิดนึงแล้วพอดีว่าแล้วพอเราแบบใส่ชุดไหนดีเขาก็ให้มาหลายชุดมาลองแล้วเสร็จแล้วคนนี้เขาก็เดี๋ยวเขาลองชุดของเขามั่งดีกว่าและชุดของนางก็คือเป็นสีโทนขาวเหมือนกันเราก็แบบอ่ะ
จริงอ่ะ
ไม่เนียนเลยอ่ะเจเจ
แล้วทำไมใส่สีขาวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเจจะไปลองชุดทำไมคือจะได้ดูว่าถ่ายรูปมามันแมทกันไหมอย่างเงี้ยเหรอ
สงสัย
อ๋อว่ะ
วันหลังมันคงไม่ว่าวันหลังแหละจริงๆแล้วอ่ะก็ใส่อะไรก็ใส่ไปแล้วพอรู้ว่าขอแต่งงานเปลี่ยนชุดปุ๊บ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 แล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์ไปเลย
งั้นเดี๋ยวรอบหน้าเวลาถ้าโดน
อ่า
รอบหน้า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวีทไหนรอบหน้า
ใจเย็นไม่เคยดูบทสัมภาษณ์เขาเลยแล้วใจเย็น
ไม่ก็รอบหน้าที่เขาจัดครบรอบไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าใจหรือเปล่าใช่ป่ะ
อ้าวแต่เมื่อกี้ที่พี่แอบดูในวิดีโออ่ะ ตอนที่คุกเข่าอ่ะ ภาษาที่ออกจากปากไม่น่าภาษาไทยนะ มันเหมือนกับ ใช่ไหมเหมือนกันเลยตอนนั้นในใจเราพยายามจะพูดว่าอะไร
ใช่ใช่แบบ จริงตอนนั้นน่ะเตรียมไว้แล้วครับแบบเขียนไว้พอรู้ว่าถึง moment นั้นน่ะน่าจะแบบลืมไปหมดเลย
เหมือนกันไม่ต้องห่วงเป็นเรื่องธรรมดาแล้วพูดออกมาว่ายังไง
<laughs> พูดประมาณว่าแบบว่าเอออยู่กับเจสมีความสุขไหมใช่ไหมซึ่งปกติจะชอบคอยถามแบบนี้อยู่แล้ว
อือ
อืม
แต่พอเขาตอบมาก็จะประมาณว่าเออแล้วงั้นอยู่ด้วยกันตลอดไปไหมแบบ
หือ
อ่า
เออแบบอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขเป็นเพื่อนกันตลอดไปประมาณนี้เปล่าตอนนั้นจริงๆค่อนข้าง
อืม
blank ไปแล้วอะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่าพูดอะไร
แล้วเราได้ทุกประโยคไหมที่เขาพูดมาเมื่อกี้
หมายถึงว่าจำได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ที่เขาพูดตอนที่คุกเข่าเขาพูดทุกประโยคเลยไหม
เขาเนี่ยเขาพูดประมาณเนี้ยแหละค่ะซึ่งแพรก็แบบตอนนั้นเหมือนถึงแม้ว่าเราจะแบบมี sense แล้วว่าเอ้ยมันอาจจะแบบเป็น moment นี้แหละแต่พอถึงตอนเวลาจริงอะมันก็แบบตื่นเต้นมากแล้วมันเหมือนแบบหัววิงไปหมดอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ย
อืม
มันเกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วเขาก็พูดประมาณนี้แหละว่าแบบเอออยากอยู่ด้วยกันตลอดไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเปิดกล่องแหวน
แล้วเขาก็เปิดกล่องแหวน
เจตอนนั้นกล่องแหวนมันเท่านี้เลยนะ
ใช่มัน
กับ
กล่องใหญ่
อันใหญ่มากครับ
ไม่
เสื้อผ้าที่เห็นใส่อ่ะ
กล่องใหญ่มาก
จริง
ไปแอบยัดไว้ตรงไหน
ตอนนั้นแบบไม่ได้คิดถึงเรื่องซ่อนแหวนเลยครับจนกระทั่งกำลังจะเดินไปดินเนอร์ก็เลยกะว่าแบบโอเคเดี๋ยวซ่อนข้างหลังแล้วให้เขาเดินไปข้างหน้า
อ่า
แล้วไม่เนียนเลยนะ
เอา
ซึ่งในความคิดเขาอ่ะเขาคิดว่าเราอ่ะอยู่ข้างหน้าแต่ความจริงคือเราอ่ะเดินอยู่ข้างหลัง
<laughs> คือแบบเนียนมาก
แล้วเราก็เห็นแล้วว่าทำพยายามยัดอะไรไว้ข้างหลัง
อ่า อ่า
เออแต่แล้วเราก็คิดอยู่ในใจจะทักดีไหมนะว่าเธอทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแต่ถ้าทักมันจะ shot feel แน่เลยงั้นไม่ทักละ
มันดีมาก
แล้วตกลงยัดไว้ที่ไหน
กัน
ตรงข้างหลังกางเกงตรงเนี้ยครับ
ข้างหลัง
เข้าไปกางเกงในเลยป่ะ
ไม่ถึง <laughs>
ในขณะที่สองคนนี้ก็สัมภาษณ์นะเอมมี่แบบว่าแววตาแบบดูมีความสุขมาก
อะไรนักหนาของคุณเนี่ยรู้ว่ารักน้อง รู้ว่ารักน้อง
จริงๆอายุแบบว่าห่างกันไม่เยอะไง3 ปีดูเหมือนจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าแต่ว่าการกระทำที่แบบมีให้กันอ่ะเหมือนเป็นแม่คนหนึ่งอ่ะ
เออเหมือนแม่
ใช่ใช่
คนก็ชอบแซวแบบเพื่อนๆทุกคนก็จะรู้มี่ก็จะชอบแบบเหมือนเราโตมาด้วยกันแล้วแบบ
อืม
ตอนเด็กๆพ่อแม่เราแยกทางกันเราก็จะอยู่ด้วยกันแบบ
อืม
อืม
เราก็จะดูแล
อืม
กันละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมี่ก็จะเป็นด้วยนิสัยด้วยอ่ะก็เป็นคนชอบจัดแจง
อืม
จัดแจง
คือแบบไม่ใช่แค่น้องหรอกก็ กับสามีก็เป็น
สามีก็เดินเขาเคยบอกเขา
แต่ทุกอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบจัดแจงอะไรอย่างเงี้ย
เคยพูด เขาเคยพูดให้ฟังอ่ะวันนั้นที่ขอแต่งงานเจเจร้องไห้ไหม
แล้ว
ไม่ได้ร้องไม่ได้ร้อง
น้ำตาซึมไหม
มีน้ำตา
มี
แพรน้ำตาซึมไหม
ซึมมี
น้ำตาซึมโหยร้องไห้ไม่หยุดเลย
ร้องไห้ไม่หยุด
ร้องตอนไหน
แต่คนนี้ล่ะพี่พีเคถามคนนี้สิถามเอมมี่สิ
เอมี่ วันนั้นน้ำตาซึมหรือเขื่อนแตก
คือตั้งใจคือเป็นคน sensitive อยู่แล้วแล้วก็คือกะว่าต้องร้องให้แน่เลยแต่พอ moment มันมาถึงอ่ะ ดันไม่ร้อง
อ้าว
พี่แบบเหมือนแบบมันมัวแต่คิดว่าแบบเจมันพอมันคุกเข่าปุ๊บเนี่ยมันเป็นคิวที่พวกเราจะต้องออกอ่ะแล้วมันเงอะงะเงอะงะว่าแบบตกลงมันคุกหรือเปล่าวะมันอะไรวะมันเงอะงะเอามันคุกแล้วแล้วก็เลยแบบโอเคให้ moment ก่อนแล้วก็วิ่งออกไปคือแบบมันไม่มี moment จะร้องไห้อ่ะ
เออมันมี
แล้วตกลงได้ร้องไห้ตอนกี่โมง
ร้องไห้อีกวันนึง
ข้ามวันไป
ดีเลยมาก
เดี๋ยวอีกวันนึงไปนึกอะไรถึงร้องไห้
แบบ คุณคิดบีเข้าไปด้วยแล้วนางก็ตัดแบบ
อ่า คลิปอะเหรอ
วิดีโอคลิปให้แล้วเราก็นั่งดู
ตัดคลิป
อ่า
เราก็เลยนั่งร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยบนเรือ
ดีเลยมาก
ดีเลยมาก
อย่างนี้
แต่
อะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่า
ว่าแพรก็ร้องไม่ได้ร้องตอนโดนขอนะใช่ไหม ร้องตอนไหนบอกทุกคนหน่อยสิคะ
คือตอนโดนขอเราก็แบบเราก็ซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบว่าเห็นว่าแบบทุกคนแบบวิ่งกรูกันออกมาปุ๊บเราก็เลยแบบร้องไห้แบบว่าน้ำตาแตกเลยว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมันตกใจว่าแบบเฮ้ยที่คือมันกระบี่อ่ะมันไม่ใช่ที่ที่คนมันจะมาได้ง่ายๆเหมือนแบบกรุงเทพแล้วเพื่อนๆมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ
อืม อืม
อืม
ทุกคนต้องตั้งใจมาจริงๆเราก็เลยรู้สึกแบบ มันรู้สึกมันตื้นตันใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมผู้หญิงสมัยใหม่
นี่ moment นี้ นี่ moment นี้พี่พีเคดูนี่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 ดูรูปนี้นี่
อ่าใช่ครับ
เพื่อนไม่มี
เออใจหนึ่งก็คือกำลัง
หนิง
ฮะ
ช็อกมาก
ทำไมผู้หญิงสมัยใหม่อ่ะถูกขอแต่งงานแล้วไม่ค่อยร้องไห้กันวะแต่เป็นผู้ชายซะมากกว่าตอนที่พี่ขอนั่งก็ยืนทื่อเป็นหินเลยอ่ะไม่มีนะพี่
อ่ะ
ไม่รู้
นี่ขอนี่ก็ร้องนี่ไม่ได้ร้อง
โอ้อันนี้ทำไมอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เรื่องผู้ชาย
หนูก็ไม่ร้อง
พี่หนิงร้องไหม
ไม่ร้อง
อ้าว
ร้องไหม
ไม่เคยถูกขอแต่งงานอะ
โอ้อยู่ดีๆก็แต่งเลยอย่างเงี้ยเหรออ๋อไม่มีขอ
ไม่มีโมเมนต์ ก็ตั้งแต่เป็น
เขาพาคว้ามือแล้ววิ่งหนีจากบ้านเลยเหรอ
พูดตั้งแต่แรกแต่งงานกันเถอะไปแต่งงานกันแต่งงานอยู่อย่างเงี้ยไม่เคยมีโมเมนต์แบบที่ทุกคน
ไม่มี moment นั้น
ตัดสินที่คนสุดท้ายเอมี่ตอนถูก
เป็นกันไม่มี
ร้องไหม
ขอแต่งงานร้องไหม
ร้อง
น
โอ้ดีใจ
แบบ
ะ
ขอสักทีขอสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจ ยังมีผู้หญิง sensitive เหลืออยู่บนโลกใบนี้
รู้อย่างนี้นะร้องตั้งแต่แรกดีกว่ากูไม่น่าเลย
ฮะ ร้องอะไรนะ
ไม่มีแล้ว
กูไม่น่าเลยอ่ะด้วยพี่ด้วยกูไม่น่าเลย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นวันนี้เราคุยกับเอมี่
โอเคโอเคโอเค
เราคุยกับเอมี่
มันเป็นสิ่งที่ดี
เรื่องอื่นๆเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ตอนอื่นของคุยแซ่บโชว์
เอาอย่างนี้
เออ
เอาเรื่องซึ้งๆดีกว่า
เออเรื่องซึ้งๆบ้าง
รักน้องชายคนนี้รักมากแค่ไหน
อืม
ก็ ก็แบบก็คือที่หนึ่งในทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ซี
ไม่ใช่สิ
โอ้ย
เอาจริงๆเอมี่
ดูนะ
พี่ ให้ตอบอีกรอบนึงจริงๆไม่ใช่ซีเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเขาไม่เสียใจเหรอ
ไม่เขารู้คือหมายถึงว่าแบบโอเคก็รักแหละแต่ว่าแบบ ก็คือห้ามแตะน้องอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
ใช่สมมติว่าเราทะเลาะกันใช่ไหมแล้วเราก็แบบเราด่าน้องได้แต่ถ้าเขามีความคิดเห็นอะไรก็แบบอะไรอะไรแบบไม่ได้นะแบบฉันด่าได้คนเดียว
มันเป็นความเป็นพี่น้องอะเราด่าได้
แล้วคนนี้เป็นเหมือนกันด้วยนะ
เป็นเหมือนกันใช่ปะ
เป็นเหมือนกันถ้าเวลาแบบทะเลาะกันพี่สาวฉันห้ามแตะนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะโอเค
แต่ตีกันเองตลอดเลย
มีอะไรบอกน้องชายคนนี้หน่อยไหมคะ เดี๋ยวร้องไห้
ไม่ก็จะ เดี๋ยวร้องไห้
เดี๋ยวไปแล้วนะนี่ไปแล้วนะอารมณ์ไปแล้วนะ
ไม่ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นก็เป็นห่วงแบบเหมือนแบบเวลาใครถามว่าแบบทำไมไม่มีลูกอะเรารู้สึกว่าแบบเราเป็นห่วงน้องซะจนแบบ บางทีมันก็มีความทุกข์อยู่ในตัวว่าแบบเขาจะโอเคไหมเขาจะมีความสุขไหมเขาจะประสบความสำเร็จอย่างที่เขาอยากได้ไหมแล้วเราก็แบบถ้าเรามีลูกเราต้องแบบ รักมากกว่านี้อีกหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่มีซะดีกว่ามีแค่เขาคนเดียว
เรารู้สึกว่าแบบเรารักมากจนบางทีเราก็เป็นห่วง
เจเจล่ะ
เจ
มันเหมือนกันครับก็คอยเป็นห่วงแล้วก็รักมากครับ
รักมากค่ะมามองทางนี้ดิเขินเลยพี่สาวล่ะ
เขิน
ก็มอง
ถ้าหันมาทางนี้เขินหันมาทางนี้
มองหน้าแฟนที
น้องแพรล่ะจ๊ะอยากจะบอกอะไรกับพี่สาวคนนี้ที่เรียกว่ามึง
แหมกำลังจะซึ้งเลย <laughs> ก็คือแบบแพรรู้ว่าเขาแบบ เขารักน้องเขามากแล้วเขาก็รักเราเหมือนที่เขารักน้องเขา แล้วก็เหมือนกับว่าวันที่เป็นแบบ moment ที่ขออะค่ะแพรรู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาอะอยากจะร้องไห้แต่ว่าเขาไม่มี moment ที่เขาจะได้ร้องเลยเพราะเขาแบบเหนื่อยมากเขาจัดการทุกอย่างแบบเยอะแยะมากมันคงมีแบบหลายเรื่องอยู่ในหัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบทุกครั้งที่เราเห็นเขาเราจะรู้สึกแบบขอบคุณมากๆเลยที่แบบได้เจอเขาได้เจอน้องชายเขาแล้วก็แบบเหมือนได้รู้จักว่าเฮ้ยความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขอะมันเป็นแบบนี้เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอมี่รู้สึกยังไงที่เราได้ทั้งเพื่อนรักแล้วก็ได้ทั้งน้องสะใภ้ในคนเดียวกัน
ก็ดีใจแบบเหมือนแบบเราก็เห็นแบบแฟนน้องมาเยอะเนาะเราก็แบบ
นิดเดียวพูดตรงนี้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หมายถึงว่าก็รู้สึกว่าแบบ ตอนที่เขาแบบโสดอะแล้วแบบเหมือนแบบเขาจะจีบกันเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยต้องเขาบอกกันแน่เลยเพราะว่าแพรก็มีความคล้ายมีดหลายๆอย่างแล้วมี่ก็รู้สึกว่าแบบที่ผ่านมาเจเจเขาอาจจะเจอแฟนที่แบบเรียบร้อยหรือแบบไม่ค่อยเหมือนกันแหละแล้วมี่รู้สึกว่าแพรเขาค่อนข้างเหมือนมี่
ไม่เรียบร้อย
เป็นคนแบบเปิดเผยเป็นคน <laughs> friendly เป็นคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแบบเจเจเขาต้องการความสดใสแบบนี้แล้วก็แบบเป็นตัวที่แบบให้กำลังใจเขาแล้วแบบคือมันจะต้องมีคนที่แบบ ถ้าเราจะต้องฝากใครสักคนเราก็รู้สึกว่าแบบเราฝาก ฝากคนนี้ได้เป็นทั้งเพื่อนเราเป็นทั้งน้องเราเรารู้สึกแบบโอเคเขาอยู่ด้วยกันได้
อืม
แล้ว moment ที่ทั้งสองคนเจอกัน เห็นว่า
9 ปีที่แล้ว
ก็คนนี้อีกยายคนเสื้อฟ้านี่อีก
ใครเป็นคนจัดการ
ไม่ใช่เป็นงานแต่งของเขา
เจอที่งานแต่งครับ
งานแต่
อ๋อเจอกันที่งานแต่งงานนี่
งานของมี่ก็คือแพรเป็นเพื่อนเจ้าสาว
อ่า
แต่ตอนนั้นน่ะแพรเขาพูดว่า นี่ถ้าน้องอ่ะเลิกกับแฟนเมื่อไหร่จะเอา
อ๋อ
อ๋อพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่คือเราแบบเล็งไว้เราเล็งไว
ครับผม
เดี๋ยว้ก่อนงานแต่งงานเคยเจอกันก่อนไหม
คือเหมือนเคยแบบเจอแบบผ
เคยครับเจอ
ผ่าน
่านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะนึกว่าเขาอ่ะไม่ชอบผมด้วยเพราะแบบ
ทำไมเหรอ
เวลาทักอ่ะเขาไม่ทัก
จริงเหรอ
ไม่มอง
เขา
เขินไง
หน้าเลย
จะไม่มองหน้าเพราะว่า
เขิน
เออ
เขามีแฟนอยู่แล้วแล้วคือ
เอาก็ทักได้
ก็เราไม่กล้ามองหน้าเพราะเราชอบเขา
ก็คิดไงคิด
อา
ไงเราชอบเขามากเราไม่ก่ล้ามองเดี๋ยวสบตาแล้วมัน
คนมันไม่เคยสนใจ
spark กันเขามีแฟนอยู่มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วอย่างนี้พอเจอกันในงาน9ในงานแต่งงานของมี่เมื่อ9 ปีที่แล้วแล้วบอกว่าเราอะชอบเขาก่อนด้วยแล้วไป spark กันจริงๆตอนไหน
ก็ประมาณนั้นแหละ
ตอนนั้นแหละใช่
วันก็คือวันแต่งนั้นเลย
ใช่ไงแต่ตอนนั้นเจ
ใช่สปาร์ค
ยังเจโสดเห
ตัด
ตอนนั้นโสด
รอเจไม่
โสด
ตอนนั้นโสดใช่ครับโสด
เจโสดแล้วใช่ป่ะ
ไม่แต่นั้นบอกพ่อด้วยใช่ไหม
แล้ว
ใช่
บอกพ่อใช่
บอกพ่อว่าไง
ตอนนั้นไม่กล้าคุยกับเขาตอนแรกยังไม่ค่อยกล้าคุยกับเขาแต่ว่า
เออตอนนั้นยังไม่กล้าคุยอยู่ แต่บอกพ่อนะ
คือแต่ คือรู้จักครอบครัวพี่เอมี่อยู่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเดินไปบอกคุณพ่อว่าคุณพ่อคะคนนี้หนูขอนะคะ
เออ
ฮะ
แต่ยังไม่กล้าคุยกับผู้ชายนะ
คือตอนนั้นนางอาจจะพูดเล่นก็ได้
เขาทาง
เออ
หรือมันไม่ได้พูดเล่น
ไม่ได้พูดเล่น
หรือเมาแชมเปญ
<laughs> ไม่ได้พูดเล่น
แล้วใครเริ่มจีบใครก่อน
<laughs> ก็เลยแบบว่า ก็
เจแหละใช่
ใช่จริงๆเป็นเจเจที่เขาแบบเหมือนแบบแอดเข้ามาคุยอะไรอย่าง
ใช่
ก็ต้อง
เงี้ยค่ะ
คุณพี่เป็นคนจัดการใช่ไหมไปกระซิบ
เออ
ไม่นะ
บอกหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่
ให้ไลน์เพื่อนกับน้องไหม
แบบตอนแรก
เหมือนมีกรุ๊ปเหมือนมีกรุ๊ปตอนนั้นมีกรุ๊ปแบบเป็นกรุ๊ปไลน์
ไม่ ใช่ใช่
มีกรุ๊ป
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแซวไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้คิดจริงๆว่าจะจริงจังกันน่ะแบบก็แซวไปอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้
อืม
อ่ะงั้นก็อย่างนี้แสดงว่าเจก็ต้องไปชอบแพรก่อนแล้วไปชอบอะไรในตัวเขาอะ
ย
เจอเขาอยู่เรื่อยๆกับพี่มี่เนะครับก็จะคอยเห็นแล้วก็อยู่ในกลุ่มเพื่อนก็จะเห็นเขาแบบน่ารักสดใส
อ่า
เป็นคนแบบจริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้
ไม่ใช่นั่นเองไม่ใช่
ก็เลยแบบค่อยๆเริ่ม
ถ้า
บอกว่าเจไปชอบแพรก่อนไม่ได้เพราะแพรเป็นคน confirm กับพ่อเลยว่าคนนี้หนูขอแพรเขาชอบเจเจก่อน
ใช่ไงแต่ว่าเจไม่ แต่เจไม่รู้ไง
เออแต่จะไม่รู้ครับ
ไม่รู
แต่เจ
ไม่
้
ไม่รู้ไงพี่พีเค
รู้
อ่า
แพรทำไมถึงชอบคนนี้ตั้งแต่วันนั้นขนาดไปขอพ่อเลย
คือเหมือนกับว่าเหมือนจำได้ว่าเราเห็นเหมือนเป็นแบบรูปครอบครัวของพี่มี่แล้วเราเห็นแบบเห็นหน้าน้องชายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบวิมันเหมือน feel เหมือนรักแรกพบอะนึกออกปะเหมือนเห็นหน้าปุ๊บแล้วแบบ หน้าปุ๊บแบบคนเนี้ยใช่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะแบบมีเป็นเกิดอะไรหรืออะไรยังไงเพราะว่าเขาก็มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นหน้าปุ๊บแล้วชอบจนแบบบอกเขาว่าแบบถ้าน้องไม่มีแฟนเมื่อไหร่อ่ะบอกนะ
แต่ด้วยความที่
ซึ่งตอนนั้นโสดซึ่งตอนที่บอกคือโสด
โสดทั้งคู่ใช่ไหม
มาซึ่งตอนคือก่อนหน้านั้นตอนนู้นเลย
ตอนนู้นอ่ะยัง
ตอนนั้นอะยังใช่
ที่ยังไม่รู้จักยังไม่อะไรตอนนั้นก็คือยังไม่ได้โสด ใช่แล้วพอตอนที่เป็นงานแต่งพี่เอมี่อ่ะก็คือโสด
ใช่ งานแต่งอะอันนั้นโสด
บอกว่า
พอดี
โสดทั้งคู่
น้องโสดแล้วนะ
ใช่ครับ
เออ
พอดีเลยอ้าวแล้วถามเอมี่ว่าและความที่เขาไม่เหมือนกับคนเก่าๆที่น้องชายเราเคยคบด้วยคิดว่าจะไปรอดไหม
อ่ะ
คือตอนแรกก็คิดว่ารอดแต่พอเขาคบกันไปอ่ะก็แบบเขาก็จะมีแบบทะเลาะกันแบบค่อนข้างบ่อย
ไม่รอด
ซึ่งแบบมี่ก็แบบก็น่าจะชินแล้วนะ เพราะว่าแพรมันก็เหมือนมี่ <laughs> มันไม่คิดว่าแบบเออนะ
แล้วทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะที่ทะเลาะบ่อยๆ
นางก็จะไม่รู้อ่ะ
โอ้ช่วงแรกๆที่คบกันนี่ทะเลาะกันบ่อยมากเลยเนาะ
เหรอ
ทะเลาะกันบ่อยใช่
ใช่
เช่นเรื่องอะไรได้ไหมคะ
ใช่
มันเป็นเรื่องแบบเล็กๆที่แบบเราไม่เหมือนกันเนาะแบบเวลามีมุมมองอะไรต่างๆทำให้แบบไม่เข้าใจกันเฉยๆแล้วจากเรื่องเล็กๆอ่ะมันก็จะ
ใช่ อืม
อย่างเช่นเพราะเจในสายตาพี่อะคุณเป็นคนดู
บานไปเรื่อย
soft มากเลยนะ soft ไหม
ๆไม่
อ๋อก็ไม่ซ้อม
เหรอ
ก็ไม่ซ้อม
ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่
เขาก็จะมีความคิดของเขาอ่ะ
อ่
เขาจะ
<laughs> ใช่
า
แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อะไรที่มันไม่อะไรที่ไม่เห็นเข้ากัน
ใช่ อ่ะอย่างเช่นแค่เรื่องว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเป็นคนที่จะต้องเหมือนคุยจะต้องพูดเคลียร์
อืม อืม
แต่คนเนี้ยจะไม่พูด
ก็ต้องเงียบ
เงียบและให้เรื่องมันแบบค่อยๆหายไป
คลายไปอะไรเงี้ยก็คือคนนี้เขาต้องพูดมีอะไรก็พูดต้องพูดกันต้องคุยกันอะไรเงี้ย
หายไป
ต้องเคลียร์
ส่วนคนนี้ก็จะ เงียบ
แต่ถ้าคนนี้ไม่พูดคนนี้จะหงุดหงิดทันที
ใช่คนนี้ก็
ใช่
แล้วก็จะเริ่มทะเลาะ
จะแบบทำไมไม่พูดใช่แล้วเราก็จะตีกัน
แล้วเรามีโอเคเรื่องนี้สำคัญกับเขาแล้วของเราอ่ะมีอะไรที่มันเข้ากันไม่ได้สมัยก่อน
ก็หลักๆเลยอ่ะก็จะเป็นเรื่องนี้ค่ะคือเราก็จะไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมจะต้องพูดเดี๋ยวนี้ทำไมจะต้องบอกทำไมจะต้องแบบสมมุติว่าเรากำลังแบบมีอารมณ์โกรธหรืออะไรอยู่ทำไมฉันต้องพูดตอนที่ฉันโกรธอะไรอย่างเงี้ยเขา
ขอสงบสติอารมณ์ก่อนแล้วค่อยคุยเข้าใจไหมเจเจ
ใช่ขอสงบสติอารมณ์ก่อน ใช่
ไม่เข้าใจผู้หญิง
ใช
มีเป็นเหมือนอย่าง
่
เลย
นี้ไหมมีเป็นเหมือนน้องหรือเป็นเหมือนแพร
เมื่อก่อนเป็นเดี๋ยวนี้ไม่เป็นเดี๋ยวนี้ก็ก็ไม่ต้องก็ไม่ได้ก็คือเดี๋ยวเราให้มันเย็นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเมื่อก่อนเป็นแบบนี้
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเป็นเหมือนเป็นเจเจก็ต้องคุยต้อง
เป็นแบบ ต้องพูด
เออ
คุยต้องเคลียร์ต้องนี่ต้องนี่อะไรเงี้ยหลังๆก็จะแบบเออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าแบบพอคุยตอนอารมณ์ร้อนก็เพราะว่าอารมณ์ร้อนแล้วพี่ซีก็
พัง
อืม
อารมณ์ร้อนอะไรเงี้ย
ใช
แล้วตอนที่เลิกกันปีหนึ่งอะตอนนั้นเลิกกันเพราะอะไรอะคะ
่ อ่ะ
เนี่ยแหละเรื่องประมาณนี้สะสมครับ
สะสมใช่ส่วนใหญ่ คิดรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแพรว่าหลายๆคู่น่าจะเป็นมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บางทีมันสะสมกันมาเรื่อยๆอะไรที่มันแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เคลียร์กันไม่จบสะสมไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นวันหนึ่งมันก็ระเบิด
อืม
เอาอย่างนี้เรื่องเล็กน้อยอยากรู้เหมือนกันว่ามันเริ่มที่จุดไหนถึงต้องเลิกกันถึง1
ตู้มขึ้นมาอย่างนี้
ปีและจริงหรือเปล่าที่เอมี่เนี่ยเซ็นพินัยกรรมทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยนะไม่ได้ให้คุณสามีนะแต่ให้น้องชายสักครู่ที่คุยแซ่บ Show ครับ ชอบมากเลยนะครับที่ใช้เวลากลางสัปดาห์ของเราด้วยคุยแซ่บ Show ครับ
ใช่ค่ะแล้วเมื่อสักครู่ที่พูดกันเนี่ยถึงความรักของพี่น้องสองคนนี้เห็นว่าด้วยความที่เรารักน้องชายมากเซ็นพินัยกรรมยกทุกอย่างให้อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ยอมมีลูกเพราะรักน้องชายมากอันนี้จริงปะ
ไม่ก็มันก็ไม่ได้มีแบบสมบัติเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะ
มีเยอะมีเยอะผมสนิทกับสามีคุณ
คือพี่ซีเขาก็เซ็นมอบให้เราใช่ไหม
อ่า
เราก็มอบให้เจเจ
อ่าตกทอด
แล้วถ้าอยากได้อะไรก็ต้องไปฆ่าพี่ซีก่อน
เอาให้ใจเย็นสิ
เอาแล้วซีเขาโอเคไหมกับการที่มี่เซ็นยกให้เจเจ
ไม่ก็ โอเคคือมี่ก็
อันนี้จริงเหรอนึกว่าพูดเล่น
ไม่ก็แบบเหมือนถ้าเป็นอะไรไปแล้วต้องให้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่คนนี้อาจจะร้ายสุดจัดการตั้งแต่คนแรก
ในละครนะ ก็แค่ว่าแบบเรามีอะไรแล้วก็ คือให้เจเจไปเพราะว่าอย่างเรื่องครอบครัวหรือน้องอีกคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเจเจก็สามารถที่จะไปจัดแจงได้ก็ไม่ได้จะให้เขาทุกอย่างคือเขาก็แบบก็คือไว้ใจเขามากพอที่เขาจะแบบ
อืม อืม อืม
จัดแจงให้กับคนอื่นด้วยไม่ใช่ให้อยู่คนเดียว
เออ แต่ว่าไอ้การเซ็นพินัยกรรมแล้วยกให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะคือถ้าด้วยความวัยมันต่างกันเยอะๆอะอย่างถ้าตอนนี้มี่สักแบบ60กว่าอย่างเงี้ยมันก็ตอนนี้วัยใกล้ๆกันน่ะนึกออกใช่ปะ
ก็ตอนทำก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้อายุมากขนาดนี้ก็อาจจะในอนาคตก็เดี๋ยวดูว่าหลานเหลินอะไรแต่ณตอนนี้ก็คือแบบก็ให้น้อง
ทำตัวดีๆนะเขายังเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมได้นะเออ
ไม่แล้วไม่อยากมีลูกเลยเหรอมี่
ก็ยากก็ไม่ละล่ะไม่ละแบบเหมือน
เรามาอยู่ฝั่งเราอีกหนึ่งแล้ว
แบบรู้สึกแบบโอเคมัน happy แล้วแล้วแบบ happy กับชีวิตตอนนี้แล้วแล้วถ้าต้องแบบโหมีลูกเริ่มต้นใหม่แบบเรารู้สึกเราอายุเยอะแล้ว
เออ
แล้วฝั่งนี้ล่ะ
อะแล้วแบบ
เออ
เอออยาก
ฝั่ง
ฝั่งนี้อยาก
มีไหม
นี้มีไหมอะ
มีไหม
ก็คุยกันอยู่ครับ
ก็คุยกันอยู่ค่ะ
ใช่
เผื่อเลี้ยงหลานแทน
ก็
ก็ได้
เออเนอะเพราะจริงๆถ้าลูกเขาเราก็ต้องรักมากๆแน่ๆเพราะขนาดตัวพ่อเขายังรักขนาดนี้
ก็รักมาก แต่ก็บอกว่าแบบก็ไม่ใช่ลูกฉันนะเพราะถ้าฉันอยากมีลูกฉันมีไปแล้วลูกเธอคือลูกเธอ
เออ แล้วจะรอดูว่าป้าเอมี่จะเลี้ยงหลานยังไงลูกเธอคือลูกเธอเนี่ยแหละเออ
spoil แน่
สักชัวร์เลย
ค่ะ
ๆค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะทั้ง3 คนเลย
ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ
น่ารัก
นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาก ค่ะขอบคุณค่ะ